สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาอังกฤษนะครับสำหรับวันนี้นะครับภาษาอังกฤษเราจะมาเรียนคำว่า however however whatever whatever whoever whoever แล้วก็ whichever นะครับคำเหล่านี้เราก็เจอบ่อยมากนะครับในการใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาเรียนไปพร้อมกันนะครับว่ามันแปลว่าอะไรและใช้อย่างไรนั่นเองนะครับก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะครับก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับส่วนจะแปลว่าอะไรใช้อย่างไรเราไปดูกันเลยนะครับ Wh question บวก ever นะครับเราจะเจออยู่บ่อยๆนะครับในภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับเช่นนะครับ whatever whoever whenever whichever แล้วก็ however นั่นเองนะครับซึ่งเป็นคำที่ใช้บ่อยมากนะครับในภาษาอังกฤษไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือว่าการเขียนนั่นเองนะครับเรามาดูคำแปลกันก่อนนะครับ however however นะครับก็จะแปลว่าอย่างไรก็ตามนะครับต่อไป whatever whatever ก็จะแปลว่าอะไรก็ตามไม่ว่าอะไรก็ตาม whichever whichever ก็จะแปลว่าสิ่งไหนก็ตามไม่ว่าสิ่งไหนก็ตาม Whenever whenever เมื่อไหร่ก็ตามไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามแล้วก็ whoever whoever ใครก็ตามไม่ว่าใครก็ตามเรามาดูคำแรกกันก่อนนะครับนั่นก็คือ however however นะครับก็จะแปลว่าอย่างไรก็ตามเราไปดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะครับ However อย่างไรก็ตามเช่นตัวอย่างประโยคกันนะครับ However you try to explain it, I still don't understand. However you try to explain it, I still don't understand. ไม่ว่าคุณจะอธิบายอย่างไรก็ตามฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับอ่ะต่อไปนะครับ Tom wants to be a doctor. However, his parents want him to be a police. หรือมันสามารถวางไว้แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ Tom wants to be a doctor. His parents, however, want him to be a police. หรือวางตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับคำว่า however เนี่ยเช่นนะครับ Tom wants to be a doctor. His parents want him to be a police นะครับอะตกไปนะครับขออภัย however นะครับก็จะแปลว่าทอมอยากเป็นหมออย่างไรก็ตามพ่อแม่ของเขาต้องการให้เขาเป็นตำรวจนั่นเองนะครับทั้งสามตัวอย่างนี้มีความหมายไม่ต่างกันนะครับเราไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันนะครับ He is rich, however, he is lonely. He is rich, however, he is lonely นะครับก็จะแปลว่าเขาร่ำรวยอย่างไรก็ตามเขาก็โดดเดี่ยวอ้างว้างนะครับต่อไปนะครับ His car has a problem, however, he still won the race. His car has a problem, however, he still won the race นะครับก็จะแปลว่ารถเขามีปัญหาแต่อย่างไรก็ตามเขาก็ยังแข่งชนะ However นะครับ มันก็จะแปลเหมือนคำว่า but นั่นเองนะครับ My car has a problem. However, I still won the race. My car has a problem. However, I still won the race นะครับ ก็จะแปลว่า รถฉันมีปัญหา แต่อย่างไรก็ตาม ฉันก็ยังแข่งชนะนะครับ มันจะแปลเหมือนคำว่า but เลยนะครับ However หรือว่า but เช่นนะครับ My car has a problem, but I still won the race ก็จะแปลว่ารถฉันมีปัญหา แต่ฉันก็ยังแข่งชนะนั่นเองนะครับ However นะครับ แปลว่าไม่ว่าจุดจุดจุดยังไงนะครับ เช่นนะครับ She looks good. However, she dresses. She looks good. However, she dresses นะครับ ก็จะแปลว่าเธอดูดีไม่ว่าเธอจะแต่งตัวยังไงก็ตามนะครับ ต่อไปนะครับ However I look at it, it is still bad. However I look at it, it is still bad. ไม่ว่าฉันจะมองมันยังไง มันก็ยังแย่อยู่ดีนะครับ โอเค จบไปสำหรับคำว่า however นะครับ เรามาต่อคำว่า whatever whatever นะครับ ก็จะแปลว่าอะไรก็ตาม ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับ เช่นนะครับ Whatever you do, try your best. Whatever you do, try your best นะครับ ก็จะแปลว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ให้พยายามอย่างเต็มที่นะครับ I usually wear whatever is comfortable. I usually wear whatever is comfortable. ก็จะแปลว่า ฉันมักจะสวมใส่อะไรก็ได้ ที่ใส่สบายนะครับ comfortable comfortable แปลว่าสบายนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ Take whatever you want. Take whatever you want นะครับ ก็จะแปลว่า เอาอะไรก็ได้ที่คุณต้องการนะครับ เอาไปเถอะนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ You can do whatever you want. You can do whatever you want นะครับ ก็จะแปลว่า คุณสามารถทำอะไรก็ได้ ที่คุณอยากทำนะครับ อะไรก็ตามนั่นเองนะครับ Whatever you do, don't lose money นะครับ ก็จะแปลว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะครับ อย่าทำเงินหายนะครับ ต่อไปนะครับ Please take whatever you want. Please take whatever you want นะครับ ก็จะแปลว่าเอาไปได้เลย ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับ ต่อไปเรามาต่อคำว่า whichever whichever นั่นเองนะครับ ก็จะแปลว่าสิ่งไหนก็ตาม ไม่ว่าสิ่งไหนก็ตามนะครับ เช่นนะครับ Choose whichever book you like. Choose whichever book you like นะครับ ก็จะแปลว่าเลือกหนังสืออันไหนก็ได้ที่คุณชอบนะครับ ต่อไปนะครับ Take whichever of these chocolates you like. Take whichever of these chocolates you like นะครับ ก็จะแปลว่าเลือกช็อกโกแลตชนิดไหนก็ได้ที่คุณชอบนะครับ ต่อไปนะครับ Take whichever you like. Take whichever you like นะครับ ก็จะแปลว่าเลือกอันไหนก็ได้ที่คุณชอบนั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาต่อคำว่า whenever whenever เมื่อไหร่ก็ตาม ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ เช่น Come to my house whenever you like. Come to my house whenever you like นะครับ มาที่บ้านของฉันเมื่อใดก็ได้ที่คุณต้องการนั่นเองนะครับ You can borrow my phone whenever you like. You can borrow my phone whenever you like ก็จะแปลว่าคุณสามารถยืมโทรศัพท์ของฉันตอนไหนก็ได้ที่คุณต้องการนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ต่อไปนะครับ Come to see me whenever you are free. Come to see me whenever you are free นะครับ ก็จะแปลว่ามาพบฉันทุกเมื่อนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่คุณว่างนั่นเองนะครับ ต่อไป Dad go fishing whenever he's free. Dad goes fishing whenever he's free. พ่อไปตกปลาเมื่อไหร่ก็ตามที่ว่างนะครับ ต่อไปนะครับเรามาต่อคำว่า whoever whoever นะครับ ก็จะแปลว่าใครก็ตามหรือไม่ว่าใครก็ตามนะครับ เช่นตัวอย่างประโยคนะครับ Whoever is nice to me, I'll be nice too. Whoever is nice to me, I will be nice too นะครับ ก็จะแปลว่าใครก็ตามที่ดีกับฉัน ฉันก็จะดีด้วยนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ You can invite whoever you like to the party. You can invite whoever you like to the party ก็จะแปลว่าคุณสามารถเชิญใครก็ได้ที่คุณอยากให้ไปปาร์ตี้นะครับ โอเคนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคำ Wh question นะครับ บวก ever นั่นเองนะครับ นั่นก็คือ however whatever whichever whenever แล้วก็ whoever นะครับ แปลว่าอย่างไรใช้อย่างไรนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็มีคำถามอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างได้เช่นเคยนะครับ ก็จะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกัน อี พี หน้า ลาไปก่อน สวัสดีครับ